อนิจจา วต สังขารา อุปปาทเวนธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สังขารทั้งหลายมิเที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลาย เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับแห่งสังขารนั้นเป็นสุขแท้จริง แต่ไม่ใช่วิญญาณทุกดวงจะยอมสงบระงับ บางดวงยังคงก้องสะท้อนอยู่ในเงามืดของอดีต วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตอนเสียงสะอื้นจากบ้านไม้เก่าที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ เมืองเก่าแก่ที่ซ่อนเรื่องเล่ามากมาย เมืองที่ผู้คนจำได้เพียงกลิ่นกาแฟกับเสียงระฆังวัด แต่สำหรับกานต์ หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ เมืองนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความสุข หากแต่เต็มไปด้วยเงาของอดีตที่เธอพยายามลืมมาตลอดชีวิต กานต์เดินทางกลับมาบ้านไม้เก่าในอำเภอหางดง หลังได้รับข่าวว่าแม่ของเธอเสียชีวิตกะทันหัน บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้วัดเก่า วัดที่ชาวบ้านเลิกทำบุญมานานหลายสิบปี เพราะเล่าลือกันว่า มีวิญญาณหญิงสาวผูกคอตายใต้ต้นลำไยหลังบ้าน คืนแรกของงานศพ กานต์ยืนมองโลงแม่ด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ท่ามกลางเสียงพระสวด เธอกลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ แทรกเข้ามา เสียงนั้นไม่ใช่แม่ และไม่ใช่ใครในงาน แต่เป็นเสียงที่ดังมาจากใต้ถุนบ้าน ทุกคืนหลังงานศพ กานต์ได้ยินเสียงเดิม บางคืนเป็นเสียงสะอื้น บางคืนเป็นเสียงเรียกชื่อเธอเบาๆ กานต์ กานต์ เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันคือความเครียด แต่แล้วเธอก็พบสมุดบันทึกเก่าของแม่ในห้องเก็บของ สมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยบันทึกที่พูดถึงผู้หญิงชื่อคำแพง ชื่อที่กานต์ไม่เคยได้ยินมาก่อน จากรูปถ่ายเก่า กานต์เห็นหญิงสาวหน้าตาสวย รอยยิ้มเศร้าๆ และมีข้อความเขียนไว้ด้านหลังว่า คำแพง ผู้ที่ถูกพรากความรักไป เพราะบาปของตระกูลเรา กานต์เริ่มฝันทุกคืน ฝันว่าเธอยืนอยู่ใต้ต้นลำไยหลังบ้าน เห็นเงาของหญิงสาวในชุดผ้าซิ่นสีดำ ผูกคอตายกับกิ่งไม้ ทุกครั้งที่เธอพยายามวิ่งเข้าไปช่วย ร่างนั้นจะหันหน้ามาช้าๆ เผยดวงตาขาวโพลนเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เสียงสะอื้นจะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ชาวบ้านเริ่มเล่าเรื่องให้กานต์ฟังว่า ผีคำแพงคือวิญญาณที่ถูกกักขัง เพราะถูกชายหนุ่มตระกูลนี้หลอกให้รัก ก่อนจะทิ้งไปแต่งงานกับคนอื่น คำแพงจึงเลือกจบชีวิต และตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของนางก็ไม่เคยไปไหน มันจะตามหลอกหลอนเฉพาะผู้หญิงในตระกูลนี้ ยิ่งกานต์อยู่ เธอยิ่งถูกผีตาม ของในบ้านเริ่มเคลื่อนเอง กระจกสะท้อนภาพไม่ตรงกับความจริง และในคืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงแม่ตัวเอง เสียงที่ไม่ควรมีอีกแล้ว กานต์ แม่ขอโทษ แม่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับคำแพง ตอนนี้ถึงตาแกแล้ว ร่างเงาของหญิงสาวในชุดดำปรากฏตรงหน้า ผิวซีด ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอเดินเข้ามาช้าๆ จนกานต์ไม่อาจถอยหนี ทำไมต้องเป็นฉัน กานต์ร้องไห้ถาม ผีคำแพงเพียงยกมือขึ้นชี้ไปที่รูปถ่ายเก่า รูปชายหนุ่มในตระกูลเดียวกับเธอ บรรพบุรุษของกานต์ ผู้ที่ทำให้คำแพงต้องตาย กานต์เริ่มถูกผีเข้าสิง ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาขาวโพลน เสียงสะอื้นกับเสียงหัวเราะประหลาดดังออกมาพร้อมกัน เธอล้มลงกับพื้น และในห้วงสำนึกสุดท้าย เธอเห็นภาพแม่คุกเข่าขอโทษต่อวิญญาณคำแพง กานต์พยายามรวบรวมแรงสุดท้าย เธอกล่าวทั้งน้ำตา หากความแค้นนี้ต้องจบ จงใช้ชีวิตฉันเป็นการชดใช้ แต่ขออย่าตามหลอกหลอนคนรุ่นหลังอีกเลย เสียงร้องไห้หยุดลงชั่วขณะ วิญญาณคำแพงค่อยๆยื่นมือออกมาแตะที่หน้าผากของกานต์ ภาพความเจ็บปวดในอดีตฉายชัดในหัว และน้ำตาของคำแพงก็รินไหล เธอค่อยๆคคลายมือออก ร่างของกานต์ทรุดลง หมดสติ และเงาของคำแพงก็จางหายไปพร้อมกับสายลมยามรุ่งเช้า กานต์ตื่นขึ้นมาในวันถัดมา ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล แต่เธอไม่เคยได้ยินเสียงสะอื้นอีกเลย บ้านไม้เก่ายังคงตั้งอยู่ แต่บรรยากาศกลับว่างเปล่า ราวกับบางสิ่งได้จากไปแล้ว กานต์ยืนมองต้นลำไยที่เงียบสงัด เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา แล้วเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับมาอีก เรื่องราวของผีคำแพงกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบที่เลือนหายไปกับกาลเวลา แต่สำหรับกานต์ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เธอจะยังได้ยินเสียงสะอื้นนั้น แผ่วเบาอยู่ในใจตลอดไป
อนิจจา วะตะสังขารา อุปาทวยธัมมิโน สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าจะเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว เรื่องของบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก บ้านหลังนี้ แต่เดิมเคยเป็นบ้านใหญ่ มีเสียงหัวเราะ และมีความอบอุ่น แต่เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้ง จนทำให้บ้านหลังนี้ กลายเป็นบ้านร้าง ผู้คนเล่าขานกันว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงประหลาด ราวกับสิ่งเร้นลับยังคงวนเวียนอยู่ รอบด้านของบ้าน ป่ารกจนแทบมองไม่เห็นเส้นทาง เสียงนกกลางคืน เสียงสัตว์ป่า และเสียงลมที่พัดผ่านกิ่งไม้ ทั้งหมดนี้ผสมกันจนเกิดความเงียบสงัดชวนขนลุก ผู้เฒ่าผู้แก่เตือนว่า อย่าแม้แต่เข้าใกล้บ้านนี้ในยามวิกาล เพราะนี่คือที่อยู่ของสิ่งเร้นลับ บ้านร้างกลางป่าแห่งนี้ มีเรื่องเล่าให้คนหวาดกลัวมาชั่วอายุคน บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่งที่ย้ายมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง พ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบ แต่ไม่นานเกิดเหตุร้ายขึ้น คืนหนึ่ง ขณะทุกคนหลับสนิท เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาในบ้าน เสียงประหลาดก้องสะท้อนในห้องว่าง เด็กในบ้านร้องไห้และตื่นขึ้น แต่กลับไม่พบใครอยู่ใกล้ๆ อีกไม่กี่วัน พ่อของบ้านป่วยกระทันหัน และเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านที่เข้ามาช่วยก็ไม่สามารถหาสาเหตุได้ ทุกคนต่างหวาดกลัว และครอบครัวนั้นเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่
คืนหนึ่ง แม่บ้านได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ อยู่ใกล้ห้องนอน แต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับไม่พบใคร เด็กๆ เห็นเงาร่างดำลอยผ่านหน้าต่าง เสียงกระซิบแผ่วๆ เรียกชื่อพวกเขา เสียงประหลาดนี้ชัดขึ้นทุกคืน จนคนในบ้านเริ่มเจ็บป่วย และสติเริ่มไม่ปกติ บางคืนมีเสียงเคาะประตูดังรัวๆ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอก หรือบางครั้งเสียงกระซิบเรียกชื่อเด็กๆ จนทุกคนสะดุ้งตื่น เหตุการณ์เริ่มทวีความรุนแรง จนครอบครัวนั้นไม่สามารถอยู่ต่อได้
ในคืนหนึ่งที่มืดสนิท ครอบครัวตัดสินใจเรียกหมอผีและพระมาช่วยขับไล่วิญญาณ เสียงสวดมนต์และเสียงระฆังดังก้องไปทั่วบ้าน แต่เสียงประหลาดและเงาร่างดำยังคงปรากฏต่อหน้า หมอผีสวดคาถา บูชา และเฝ้าระวังทุกห้อง พระสวดมนต์และไร่มนต์โบราณจนบรรยากาศเริ่มสงบลง บ้านนั้นกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ชาวบ้านที่รู้เรื่องเล่าต่างบอกว่า บางสิ่งบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่
บ้านหลังนั้นกลับกลายเป็นบ้านร้างอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า ความตายไม่เคยปราณีใคร และสิ่งเร้นลับอาจมีจริงในโลกนี้ หากค่ำคืนใด คุณเดินผ่านป่ารกชัฏหรือบ้านร้าง จงระวังและเคารพสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป และบางครั้ง วิญญาณก็ยังคงเฝ้ารออยู่